สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรหลักร้อยนะคะ สูตรหลักร้อย สูตรสองตัวล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสี่เก้านะคะ เอ้ย เข้าเก้าสี่นะคะ ตัวกลับนะคะ เข้าตัวกลับเนาะทุกคนนะคะ หลักร้อยแล้วก็จับสองตัวล่างนะคะ น่าเสียดายแต้มล่างของเรานะคะ มาแก้ไขหลุดซะ <laughs> เจ้าที่เจ้าทางอุตส่าห์ปัดมือแล้วบ่ค่ะ โอ้ นั่นแหละค่ะ ก็หลุดไปนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ นี่นะคะ หลักร้อยก็หลุดเช่นเดียวกันนะคะ หลักร้อยไปหลักสิบนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเด่นสิบหน่วยล่างด้วยนะคะ มีเด่นสิบหน่วยล่าง มีสถิติหลักร้อยให้ดูนะคะ เอาสารภาพมาไผรวย สารภาพมาชะละสี่ชะละสี่บ่ค่ะ เอาผู้ใดรวยก็ดีใจนำแล้ว ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ มีจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ มีสามวันนะคะ เก่งกันตาเปียกตาแฉะเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เอฟ ซี ก็เก่งขนาดได้จับเก่งขนาดเลย อ่ะ สู้กันต่อนะคะ ทาเคชินะคะ หลังจากที่เดินมานะคะ ชุดเต็มนะคะ สอง สี่ ห้า งวดนะคะ โอ้ มาได้ห้างวดเนาะ สี่ก็ไปหลักสิบนะคะ ทุกคนออก สี่เก้า นะคะ ออก สี่เก้าหนึ่งแปด นะคะ ไปหลักสิบจ่อยนะคะ ไปหลักสิบเดี่ยวค่ะ ทุกคนนะคะ ไปหลักสิบนะคะ ไปหลักสิบแอดเขียนว่าโสเนาะ เราก็จะมีเอ่อสิบหน่วยล่างให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อแป๊บหนึ่งค่ะ ทุกคน สิบหน่วยล่าง วันที่ยี่สิบสี่นะคะ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นะคะ แป๊บเดียวสิสิ้นเดือนละ เอ้า อันนี้เดือนอะไร เดือนตุลาคมนะคะ พฤศจิกายน เอ้า อีหยังวะแป๊บเดียวเอง พฤศจิกายนเนาะทุกคนเนาะ มันออกสี่เก้าหนึ่งแปดนะคะ <sighs> อิ่มค่ะ เอามาดูกันนะคะ หลักร้อยนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ มีหลักร้อยแล้วก็สองตัวล่างนะคะ หลักร้อยงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ ทุกคนนะคะ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหลักร้อยนะคะ คลิปหลักร้อยแล้วก็คลิปเอ่อสองตัวล่างนะคะ คลิปหลักร้อยแล้วก็คลิปสองตัวล่างเนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะมีสองตัวล่างนะคะ นี่สองตัวล่างนะคะ เข้านะคะ เข้าเก้าสี่นะคะ เข้าเก้าสี่แต้มสามนะคะ เสียดายนะ แก้ไขแต้มไปแล้วค่ะ ออกหลุดค่ะ หลุดนะคะ นี่นะคะ แอดก็จับให้นะคะ นี่เนาะ ก็วงกลมให้อยู่ในอันที่วงกลมเนาะ โอ้ย คือง่วงนอนเหอะ อัดคลิปไปนำง่วงนอนไปนำนะคะ ก็ตัวตัวตัวตัดนะคะ ตัวตัดแล้วก็ตัวเน้นนะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แต่ว่าได้ชุดที่เราเอ่อเป็นชุดเด่นชุดเน้นในนี้นะคะ เป็นในนี้นะแต่ว่าชุดที่ตัดนะคะ แล้วก็ชุดที่เน้นแบบนี้เน้นบ่ได้ค่ะ ทุกคนนะคะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูงวดนี้กันนะคะ หลักร้อยของเราเนาะ หลักร้อยแล้วก็สองตัวล่างนะคะแอดก็ทำให้แบบนี้เรื่อยๆนะคะ ใครว่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังกันเด้อค่ะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างตามภาษาละค่ะ แล้วแอดก็จะทำตัวนี้ให้ดูนะคะ แอดก็จะทำตัว ชุดเต็มนะคะแอดก็จะทำชุดเต็มให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดเต็มนะคะ ทุกคนเอานี่นะคะ ทุกคนหลักร้อยของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ หลักร้อยของเรางวดประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นะคะ เอาไฟมืดอยู่อยู่ดีๆ คือเป็นชี่มืดๆเนาะ ประจำวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เลขคือลงต่ำแท้ค่ะแปลกนะคะ เลขแอดก็ลงต่ำศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ปกติหลักร้อยวันศุกร์นี่มันจะขึ้นสูงนะคะ เอาลองพินิจพิจารณากันเด้อมันสิไปอันหลักอันนั้นอยู่บ่จ้ะ ขอให้มันจะไปเดินหลักสิบอีกไหมนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ชุดล่างนี่มันก็อยู่ในล่างแหละค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะเข้าไปสิบไหมนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดเต็มนะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ เลขต่ำค่ะจ้ะชนนะคะศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ชนกันนะคะศูนย์หนึ่งสองสามเนาะเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ เด่นนะคะ แอดเน้นให้ที่ศูนย์สองสามค่ะ แอดเน้นให้ที่ศูนย์สองสามเนาะอันนี้เป็นชุดนะคะ ชุด หลักร้อยของเรานะคะ ชุดเต็มนะคะ เอานี่มาดูชุดสถิตินะคะ นี่สถิติชุดเต็มนะคะอันนี้มาหลักสิบนะคะ มาหลักสิบแอดก็เขียนว่าสอไว้นะคะ อ่ามันไปสิบนะคะ ทุกคนนะคะปากกาสีแดงนี่จะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ งวดนี้ก็ตามสถิติเลยนะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะโอ้คือมาต่ำแถว มาต่ำเลยนะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติสิบหน่วยนะคะแอดก็เอามาทำเนาะตัวตัดนะคะ ตัวที่มันเป็นชุดชนนั่นแหละค่ะอ่าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ตัวนี้เป็นเด่นล่างนะคะ เป็นเด่นล่างหลักสิบหลักหน่วยเลยจ้ะ ล่างสิมีศูนย์หนึ่งสองสามบ่จ้ะเอาขอให้มานะคะ ในตัวเด่นของเรานะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ กับอันนี้เนาะ กับสองตัวล่างนะคะ กับสองตัวล่างนะคะ ได้อันนี้แล้วเราก็จะไปจับสองตัวล่างกันนะคะ ทุกคนนะคะ สองตัวล่างนะคะ ทุกคนนะคะสิบล่างนะคะ ชุดเต็มค่ะ ชุดเต็มงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะคะ สิบล่างนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ หน่วยล่าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า นะคะ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นะคะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางชุดเต็มนะคะ แอดลืมเน้นลืมเน้นให้อีกแล้วนะคะ โอ้ลืมดีค่ะ เอานี่แคปเอาก่อนนะคะ ก็เน้นก็จะมีชุดตัดนะคะ มีชุดตัดมีแต้มนะคะ เสียดายนะคะ ที่แต้มนะคะ ไม่ค่อยนิ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต้มล่างบ่ค่อยนิ่งเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างตามภาษานะคะ น่าเสียดายค่ะจ้ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็เป็นชุดที่แอดเน้นนะคะ เป็นชุดที่แอดเน้นก็เข้าดีค่ะ ชุดชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มมีงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าตัวกลับนะคะ เข้าดี โอ้ คือถือใจอีซอยพี่น้อง นี่นะคะ ชุดเด่นนะคะ เอฟ ซี ก็ลองตัดเอาในชุดเด่นของเรานะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ชุดเด่น เราก็จะเอา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราเอา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาตัดค่ะทุกคนนี่นะคะ แอดใช้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาตัดนะคะ มืดอยู่บ่ค่ะ ไฟ โอ้ ไฟอันนั้นมันดับ มันเป็นมืดๆเนาะ โอ้ มืดอีหลี เอานี่เห็นชัดเจนอยู่บ่เนาะค่ะ เป็นชุดเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเป็นชุดล่างนี่แอดก็อันนี้ให้แล้วเนาะ อ่า เพราะว่าเราเน้นเราเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เป็นล็อกหน้านะคะ ถ้าเป็นล็อกหลังก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ถ้าเป็นล็อกหลังก็ สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่ เอฟ ซี จะเอาชุดเน้นนะคะ แต่ตามสูตรแอด แอดได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เด่นตามสูตรแอดนะคะ แอดเอาตามสูตรแอดเลยนะคะ ทุกคน เอาลองดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ แบบนี้ทุกงวดนะคะ ขอให้สูตรเข้าปังๆนะคะ ชุดเต็มก็ดีนะคะ ชุดเน้นก็ดีนะคะ เอฟ ซี สีดีมาหรือเฮงเดียปังน้ำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า